สวัสดีค่ะ วันนี้ต้อนรับเข้าสู่ YouTube ช่องของเจนนี่นะจ๊ะ วันนี้เจนนี่พากินจะพามากินนี่เลยนะคะ อันนี้จะเป็น ผึ้งจากจังหวัดนครสวรรค์นะคะ โอเค ก่อนกินจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรามีเตาถ่านเนาะเราก็จะเอาไปปิ้ง นะคะเอาไปปิ้งในเตาถ่านนะ ให้มันหอมๆแต่ว่าเจนนี่มีเหมือนกันเตาถ่านแต่ขี้เกียจก่อก็เลยใช้เตาอบลมร้อนนะคะ อบไปสักทีหนึ่งเนาะเป็นการ ฆ่าเชื้อโรคอะไรก็แล้วแต่แล้วก็เป็นการทำให้มันหอมแต่จริงๆถ้าเป็นเตาถ่านนี่จะดีมากนะคะ นี่ก็เป็นหัวน้ำผึ้งเนาะซึ่งมันไม่เยอะเท่าไหร่หรอกเจนนี่ไม่ได้เน้นหัวน้ำผึ้งนะ เนี่ยซื้อมาหมดเนี่ย100 บาท ดูดิอันนี้หัวน้ำผึ้งก็มีอยู่แค่นี้ไม่รู้หายไปไหนแหว่งไปนะคะเนี่ย100 บาท เนาะ ได้2 อัน อันนี้ก็แบบแหว่งไปนะคะอ่ะไม่เป็นไร นะคะ ก็ เราไม่ได้ลงทุนเข้าไปแบบว่าให้มิมแบบให้มิมให้มิมว่าสันให้มิมให้ผึ้งมาต่อยเราเราก็ กินง่ายๆก็ใช้เงินแลกมานะคะก็อันนี้ตัวอ่อนผึ้งเนาะ ก็จะกินได้เลยบางคนก็จะมาจิ้มน้ำหัวกินก็แล้วแต่ชอบ มันก็จะหอมๆมันๆ กินนี่แหละ ผึ้งตัวเป็นๆก็จะไปปล่อย ตามต้นไม้ น้ำผึ้งขายแน่นอน